สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Recap นะคะ Recap นะจ๊ะ ของMidnight Museum นะคะพิพิธภัณฑ์รัตติกาล EP 5 ดิฉันขออนุญาตแยกคลิปมาต่อไปเนี้ยทีละ EP พอเพราะว่าพอมันยาว แล้วมาอัปโหลดนานนานดิฉันก็ลำบากในการตัดต่อเหลือเกินเพราะดิฉันทำทุกอย่างในมือถือนะคะ อยากให้แบบ เห็นใจดิฉันด้วยนิดนึง <laughs> นะคะ แล้วก็เหตุผลที่วันนี้ Recap อาจจะมาก่อนเพราะว่า React เนี่ย ต้องรอให้ทาง GMM ปลดบล็อกให้ ซึ่งดิฉันก็รอไม่ไหวก็เลย ปลดบล็อกให้ตัวเองในส่วนของ Recap ก่อนละกัน <laughs> นะคะ EP นี้เราต้องบอกว่า การแสดง costume ส่งฉากใดๆเราไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะเพราะว่ามันจึ้งมันปังอยู่แล้ว แต่ว่าที่ EP นี้ต้องพูดเลยก็คือในเรื่องของเนื้อหา ซึ่งเราก็บอกแล้วว่าความสนุกของเรื่องนี้มันคือการได้ แกะ รอยปริศนา สิ่งต่างๆที่เขาทิ้งไว้ให้เราแบบคิดว่ามันคืออะไร ยังไงจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเน้นในเรื่องของเนื้อหา แล้วก็ เดา อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นดีกว่านะดิฉันขอเรียกตอนนี้ว่าตอนอำนาจเร้นลับของผู้หญิงนะคะ เพราะว่า ต้องบอกว่า dialogue หรือ keyword เขาทิ้งคำว่าผู้หญิงใส่คำว่าผู้หญิงผู้หญิงเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น จริงๆแล้วผู้หญิงมีอำนาจ อยู่เบื้องหลัง หลายๆสิ่ง ไม่ว่าความสำเร็จของผู้ชาย หรือแม้แต่ ในยุคสมัยที่ผู้หญิงถูกกดทับลดบทบาทเป็นแค่แม่บ้าน จริงๆแล้วผู้หญิงก็กุมอำนาจอยู่เบื้องหลัง นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วในสมัยโบราณที่ผ่านมา เราจะพบว่าผู้หญิงมีบทบาทนะ ไม่ว่าจะเรื่องของการเมืองสงครามใดๆแม้แต่การที่ผู้ชายออกไปสู้รบกันนะหลายเหตุการณ์ ก็อยู่มีผู้หญิงอยู่เบื้องหลัง นะคะ หรือแม้แต่เหตุการณ์ของไทยไม่ว่าเรื่องของคณะราษฎรเองเนี่ย จะมีหนังสือเล่มหนึ่งเขียนเกี่ยวกับบทบาทของคณะท่านผู้หญิงของคณะราษฎรซึ่ง จริงๆแล้วพวกเขามีบทบาทสำคัญมากนะแต่ในหน้าหนังสือบทเรียนอ่ะ เขามักจะกล่าวถึงผู้ชายนะคะแต่จริงๆแล้วเรื่องผู้หญิงอ่ะมันมีให้ศึกษาเยอะมากซึ่งสนุก แล้วเราก็ จะมาพูดเขาก็เน้นในเรื่องของอารมณ์ด้วยอารมณ์ของผู้หญิงถูกขับเคลื่อนด้วยความอิจฉาริษยาบ้างความรักความโลภใดๆ ซึ่งตอนแรกอ่ะเราก็งงว่า storyline เนี้ยมันใส่มาทำไม อ่ะ แต่พอได้ สรุปในตอนท้ายแล้วว่า คุณอันธิกา หรือที่เปิดตัวมาเป็นตัวละครสำคัญหนึ่งของเรื่องเลยก็คือคุณสายป่านเนี่ย เป็นเจ้าของลัทธิหนึ่ง ซึ่งต้องการลูกสมุน ต้องการสาวกมาร่วมทีม แล้วเราก็รู้สึกว่า ในการคัดเลือกของเขาอ่ะน่าจะคัดจากคนที่ มีความอ่อนไหวทางจิตใจอยู่ในเหตุการณ์ที่มีบางอย่างในชีวิตที่มาสั่นคลอนจิตใจ มันเลยโดนครอบงำได้โดยง่ายเขาก็เลยใส่ storyline ของครอบครัวเขาตูเข้ามา เป็นหนึ่งครอบครัวเพราะว่าเธอไม่ใช่โดนแค่ครอบครัวเดียวมีอีกทั้งตึกเลยที่โดนแต่ อาจจะเป็นใน ครอบครัวที่กำลังมีปัญหาบางอย่างที่สภาพจิตใจไม่มั่นคง มันเลยถูกครอบงำ ได้ง่ายนะคะ โดยลูกสมุนของเธอ ก็จะมาจี้ปมนั่นนี่นั่นมาชี้นำให้ทำนั่นทำนี่แล้วก็คัดเลือกคนที่มีความ ไร้พลัง เหมือนกับว่าของจิตใจออกมา ความหม่นหมองความเศร้าความใดที่สามารถทำบางสิ่งบางอย่าง ได้สุดโต่ง ก็จะกลายเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในลัทธินี้ ซึ่ง มันก็ ทำให้ได้เห็น ว่า ลัทธิเนี้ย มีความน่าสะพรึงกลัว ไม่ธรรมดา มีความลึกลับ มีความแบบเล่นกับใจคนอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วเรามาพูดถึงอนิกาดีกว่าพอชีเปิดตัวมาแล้วตอนแรกชีก็เปิดตัวมาในงานของ การประมูลเนาะ การประมูลแข่งกันกับ เซเลบไฮโซหลายท่านซึ่งตัวหลักที่จะมาแข่งก็คือคุณคทา ซึ่ง แม้แต่ไพ่ ที่แต่ละคนได้รับก็ยังบอกถึง character ของตัวละคร อย่างเช่นคุณคทาได้ไพ่ของนักบวช ชรา ผู้ปลีกวิเวก แล้วก็รักสันโดษอะไรประมาณนั้นแล้วก็ เป็นคนค้นหาพยายามค้นหาบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันก็ตรงกันกับบุคลิกของคุณคทา ทีเดียว แล้วก็ไพ่ ของคุณไตรภพเองก็ยังเป็น character ที่ใกล้เคียงกับเขาก็คือเป็นอัศวิน บนรถม้านะคะหรือเทพของแห่งสงครามนั่นเองคือไพ่มันจะบ่งบอกถึงความที่มีความเป็นมุ่งมั่นแน่วแน่เป็นคนมี เด็ดเดี่ยวนะคะแล้วก็ กล้าที่จะเผชิญกับปัญหา อะไรประมาณนั้น แล้วที่สำคัญไพ่ของคุณอธิกา คือ ราชินีพระจันทร์ ซึ่งราชินีพระจันทร์เนี่ย หมายถึงการ เป็นผู้หญิงที่เร้นลับ ลึกลับแล้วก็ เทพีแห่งพระจันทร์เนี่ยเป็นผู้ที่สามารถติดต่อกับโลกวิญญาณและโลกความจริงได้เป็นเจ้าของลัทธิลึกลับ เนี่ยมันก็เป็นตรง character นะคะ แล้วก็ ในซีนที่ แข่งกันเนี่ย เราจะบอกว่ามันมีความที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จิกกัดเล็กๆละมั้งก็คือคนมักจะบอกว่าผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่ใช้เหตุผลผู้หญิงอ่ะเป็นเพศที่ใช้อารมณ์แล้วเรื่องนี้ก็เหมือนกับมาเน้นว่าอารมณ์ผู้หญิงอย่างนั้นอย่างนี้อารมณ์เป็นเหมือนจะใช้คำว่าอารมณ์เป็นหลักในผู้หญิงแต่จริงๆแล้วอ่ะฉากนี้ก็แอบมาแบบ หักมุมนิดนึงตรงที่พอ คุณอธิกา มีความแอบปั่นอะเล็กๆให้คุณคทาสู้คุณคทาก็รู้สึกว่าตอนแรกยังพูดเลยว่า ใครซื้อภาพนั้นไปก็โง่ละอะไรเงี้ยแต่พอตัวเองโดนปั่นอะอารมณ์ก็ขึ้นนะจ๊ะ ก็ไหลไปกับเขานะคะ ประมูลสู้ มันก็ทำให้เห็นว่าเห็นไหมว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่เกี่ยวว่าเป็นเพศไหนทุกเพศก็สามารถ มีโดนอารมณ์ครอบงำได้เหมือนกันเอาอารมณ์นำได้เหมือนกันว่าผู้หญิงก็สามารถใช้เหตุผลนำได้เหมือนกันมันไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือ พอหลังจากการประมูลไปใช่ไหม คุณอธิกาก็ได้ทิ้งโน้ตไว้แล้วก็เป็น เหมือนบอก เป็นใน ว่าชี ต้องการอะไรอะไรเงี้ย นะเราจะมาอ่านให้ฟังเราวิเคราะห์นะคะทำบอกว่าฉันคือผู้ขับลำนำสรรเสริญพระเจ้า เพื่อรอวันที่พระองค์จะกลับมาสำแดงการอัศจรรย์ในท้องฟ้าและแผ่นดิน เป็นโลหิตเปลวไฟและลำควัน ดวงอาทิตย์จะกลายเป็นความมืด ดวงจันทร์จะกลายเป็นสีเลือด ดวงดาวจะถูกทำลายกลายเป็นก้อนหิน ตกลงมาในพื้นโลก ก่อนพระองค์จะเสด็จกลับมา คือวันอันยิ่งใหญ่และน่าสยดสยอง <laughs> แล้วก็ เราต้องบอกว่าพอได้ยินเธอพูดคำนี้เรารู้สึกถึงวันสิ้นโลก วันพิพากษา อาร์มาเกดดอนอะไรอย่างนั้นอ่ะ ความเชื่อของคัมภีร์ไบเบิลนะคะเราว่าเขาน่าจะอิงมาจาก มีความอิงมีความ inspiration จาก เขาเรียกว่าคำทำนายนี้ของไบเบิลนะคะคือวันพิพากษาที่พระเจ้าจะกลับมาในวันที่จะสิ้นโลกอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะ แล้ว เราต้องบอกว่าคำว่าพระเจ้าของนางอ่ะมันอาจจะไม่ใช่พระเจ้าแบบที่เราคิดก็ได้ อาจจะเป็นพระเจ้าในนิยามของเขาหรือหัวหน้าลัทธิของเขา สักอย่างซึ่งตายไปแล้วแล้วรอวันฟื้นซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะเป็น ที่หุ่นมัมมี่ตัวนั้น ที่ตอนนี้เหลือเป็นแบบเป็นซากเป็นตอตะโก มันทำให้เรานึกไปถึง The Mummy ใครเคยดูหนังเรื่อง The Mummy Return ไหม ที่เขาจะสตาร์ฟหุ่น มัมมี่ไว้ใช่ไหม แล้วก็รอวันพวกที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะสาวกก็รอวันที่ ผู้ที่จะมาเป็น เหยื่อบูชายัญน่ะเป็นเหมือนกับว่าเป็นคนคนนี้แหละ กลับมาเกิด แล้วก็จะเอาคนนี้มาบูชายัญเพื่อให้ร่างกลับคืนเข้าสู่ร่างเดิม อะไรประมาณอย่างนั้นซึ่งเรามองว่าคนนี้ คือโดมหรือเปล่า โดมจะต้องมาบูชายัญโลหิต หรือเปล่า เพื่อให้หุ่นนี้กลับมาฟื้นคืนชีพ เป็นพระเจ้าให้พวกนางบูชาอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าโดมก็มาด้วยภารกิจบางอย่างเหมือนกันจำได้ไหมที่เขาว่าโดมมีภารกิจที่มาที่นี่ ซึ่ง ภารกิจนั้นอ่ะคือภารกิจเดียวกันไหมหมายถึงภารกิจการฟื้นคืนพระเจ้าองค์นี้หรือโดมคือผู้มาหยุดยั้งภารกิจ ของอันธิกาหมายถึงว่ามาเพื่อหยุดการฟื้นคืนชีพนี้ อ่ะมาคิดได้สองทางคุณ ว่า เขาคือคนที่จะเป็นพระเจ้าหรือคนที่จะมาหยุด นะคะ แล้วก็ ใดๆคือ เราก็ได้รู้แล้วแหละว่า สาววายนะคะโดนล่มเรือ <laughs> เราได้รู้แล้วว่าที่เขาห่วงหาอาทรโดมเหลือเกินคุณคทาเนี่ยเขาเป็นพี่น้องว่ะ คือหน้าคล้ายน้องในอดีต แต่มันก็ make sense นะคือความห่วงหาอาทรความแบบอะไรอย่างนั้นอ่ะมันก็เกิดขึ้นได้กับน้องชายที่รัก มากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ว่าด้วยฟิลเตอร์สาววายเนาะเราก็จิ้นไปจิ้นไปไกลว่าเขาแบบเป็นคนรักเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นไปได้หลายทางเพราะว่า ความว่าหน้าคล้ายน้องในอดีตมันจบไปแล้วไงร่างใหม่เนี่ยอาจจะสานสัมพันธ์อะไรได้หรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่หรอกเราอย่าไปคาดหวังมากเพราะว่า เขาไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้เป็นวายอ่ะมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลึกลับเรื่องแบบ เหนือธรรมชาติอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ต้องมาแบบ เข้าเส้นเรื่องวายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ว่าไปแต่ก็ตามภาษาสาววายแล้วก็จิ้นไปนะจ๊ะ แล้วก็ keyword หนึ่งที่ สาวกของอนิกาพูดบอกว่า เครื่องปรุงในปรุงมาจากน้ำตา ซึ่งเขาอาจจะหมายมันอาจจะมีนัยยะนะคำเนี้ย ในนัยยะของที่เขาเล่นในตอนนี้แหละคือความเป็นผู้หญิงอะว่า ความเป็นการเป็นผู้หญิงมันลำบากนะ ก่อนจะได้มาซึ่งความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับอ่ะ มันแลกมาด้วยความเจ็บปวด หลายสิ่ง ซึ่งนั่นก็คืออาจจะหมายถึงน้ำตา ก็คือการจะทำให้เบื้องหน้าที่คุณเห็นว่า มันงดงามเหลือเกิน แต่ระหว่างทางมันไม่ได้ง่ายอะไรเงี้ย นะคะ อ่ะแล้วก็ความตอนจบก็คือเจอกับณนนท์ บอกว่าฉันไม่เคยผิดหวังในตัวณนนท์เลยณนนท์คือ number one อีกคนหนึ่งเลยของตึกเต็มที่แบบว่าค่าได้ค่า มาน้อยแต่ให้มากเหลือเกินณนนท์เล่นแต่ละตัว character อ่ะไม่เคยซ้ำกันเลยไม่เคยเป็นณนนท์คนเดิมเลยคือเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆแล้ว EP หน้าบอกเลยว่าฟาดเพราะว่า มหาจตุรเทพมาเจอกันนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นณนนท์กันต์อรรถพันธ์สายป่านคุณต่อก็คือ เอาใหม่ก็ นะจ๊ะ อ่ะ ดิฉันก็วิเคราะห์ได้ประมาณนี้ อ่ะใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือเห็นต่างเห็นตรงเห็นควรยังไงก็มาเมากันได้จ้ะสำหรับวันนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้พอเนาะเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะจ๊ะสำหรับการ recap แบบวิเคราะห์วิจัยวิเอ่ยใดๆว่ากันไปสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ